เปิดตัวดาวดวงใหม่แห่งวงการบันเทิง แตงกวา พิญญาเนศวร์ อังสุวรรณที่มีความสามารถและเสน่ห์เฉพาะตัว เปิดตัวดาวดวงใหม่แห่งวงการบันเทิงวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับดาวดวงใหม่ที่กำลังมีผลงานแจ้งเกิดในวงการบันเทิงไทย คือแตงกวา พิญญาเนศวร์ อังสุวรรณซึ่งเธอเป็นดาวรุ่งจากซีรีส์ Dangerous Queen คนโปรดของควีนซึ่งเป็นซีรีส์แซฟฟิกแนวโรแมนติกดราม่าที่ได้รับความสนใจมากๆจากผู้ชม แตงกวาเป็นสาวสวยหน้าแป๊ะที่มีความสามารถและเสน่ห์ที่เฉพาะตัวทำให้เธอได้รับโอกาสสำคัญในการเป็นนักแสดงนำในซีรีส์นี้ ทั้งๆที่เธอเพียงเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาเกาหลีที่มหาวิทยาลัยรังสิต แตงกวาเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และเธอเป็นคนจังหวัดพิษณุโลก โดยกำเนิดที่มีความสนใจในศิลปะและความบันเทิงชื่นชอบการเต้นและร้องเพลง ซึ่งเป็นทักษะที่เธอได้นำไปใช้ในวงการบันเทิง เธอยังมีความสนใจในวัฒนธรรมเกาหลีชอบดูซีรีส์เกาหลีและสนใจในสาขาวิชาที่เรียนอยู่ซึ่งเป็นเหตุผลที่เธอชื่นชอบรสจัดจ้านของหมาล่าแต่ไม่ชอบส้ม แตงกวาเคยมีประสบการณ์เป็นนางแบบแต่งหน้าซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักในสายงานนี้จนกระทั่งค่าย S ใน Entertainment ได้ติดต่อเธอเข้ามาเพื่อรับโปรเจกต์สำคัญในซีรีส์ Dangerous Queen ซึ่งเธอได้รับบทเป็นนักแสดงนำคู่กับเหนือดิสรยาเตชะไพบูลย์ผู้จัดซีรีส์เรื่องนี้ด้วยตัวเอง การจับคู่นี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญของแตงกวาในวงการบันเทิงทำให้เธอได้รับความสนใจมากขึ้นและเธอได้รับบทเป็นควีนหรือคีราภัทรนักธุรกิจหญิงที่มีปัญหากดดันเรื่องครอบครัว แตงกวามีความสามารถและเสน่ห์ที่เฉพาะตัวทำให้เธอได้รับโอกาสสำคัญในการเป็นนักแสดงนำในซีรีส์นี้ซึ่งเป็นใบเบิกทางสู่เส้นทางอาชีพนักแสดงอย่างเต็มตัวทั้งๆที่เธอยังเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัย ผลงานของแตงกวาในซีรีส์นี้จะเป็นการแสดงความสามารถและความสดใหม่ของเธอซึ่งเธอก็ได้รับการตอบรับดีจากผู้ชมและเธอก็ได้รับการเชิญเข้าร่วมงานอื่นๆอีกมากมาย แต่นี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันคือว่าจะมีผลงานต่อไปหรือไม่หรือว่าแตงกวาจะสามารถเติบโตและพัฒนาตัวเองในวงการบันเทิงได้อย่างไรทั้งๆที่เธอยังเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยแตงกวาจะต้องทำอย่างไรเพื่อรักษาความสำเร็จและความสำเร็จในวงการบันเทิงและในทางการศึกษา ถ้าคุณเป็นแฟนของซีรีส์แซฟฟิกหรือชื่นชอบนักแสดงที่มีพลังและความสดใหม่อย่าลืมติดตามผลงานของแตงกวาได้ที่ Instagram ฟินิเน เอช และอย่าลืมให้กำลังใจเธอในเส้นทางสายบันเทิงต่อไปนะคะ